กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มันๆเฮงๆทุกทุกท่านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เสี่ยเก่ง เก้าเก้าเก้า นะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสี่ หลักหนึ่ง หลักศูนย์ หลักหก หลักหนึ่ง หลักแปด เน้นหลักหนึ่ง หลักศูนย์ ฟันให้หลักหนึ่งนะครับ สามตัวนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ให้มานะครับ หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก สองตัวนะครับ หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง แปดสี่ หกห้า สี่แปด ศูนย์สี่ เน้น ห้าหนึ่ง ศูนย์สี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยเก่ง เก้าเก้าเก้า นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดจินนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดจินนะครับ วิ่งลูดนะครับ ให้หลักเก้า หลักเจ็ดนะครับ วิ่งลูดให้หลักเก้า หลักเจ็ดนะครับ เน้นหลักเก้านะครับ ให้มานะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดจิน แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สามตัวให้มานะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ ท่านผู้ชม สามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ น้องแต้วนะครับ น้องแต้วนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ชอบนะครับ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม จับปิงปองนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปด สามตัวนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ น้องแต้วแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์นอนะครับ อาจารย์นอนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ พารวยนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม แนวทางนะครับ สี่หางบนล่างนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ห้า หนึ่งสี่เก้าแปด หนึ่งห้าศูนย์ห้า หนึ่งสี่เก้าแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์นอพารวยนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชุดโต๊ดพารวย ชุดโต๊ดพารวยนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เจ็ดสองแปด เจ็ดแปดสอง หกสองแปด หกแปดสอง เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชุดโต๊ดพารวย นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับชุดเต็มสามตัวบนตรงๆนะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับชุดเต็มสามตัวบนตรงๆนะครับ สี่ เก้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เก้า สอง สาม หก ห้า สาม เจ็ด สี่ สาม สอง เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ สอง แปด สอง สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ เบิ้ลนะครับ สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง แปด สาม สาม เก้า หก เก้า หก เก้า เก้า แปด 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 สอง หก หก สี่ สี่ หก เก้า เก้า หก นะครับเอาแอดมินตาไหลนะครับชอบตัวไหนจัดเลยนะครับชุดเต็มสามตัวบนตรงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ